ผมไม่อยากให้บิ๊กโจ๊กกลับมาเป็นผบตรดูสักสองปีแกบอกว่าแกขอเป็นแค่สองปีนะถึงอายุราชการเหลือเยอะนะแกขอแค่สองปีแล้วแกจะลาออก จะไปลงสมัครนายกอบจที่สงขลาบ้านแก ผมก็อยากดูเหมือนกันนะว่าไอ้บิ๊กโจ๊กมันเป็นคนจริงหรือเปล่า แต่เสียดายนะไม่ได้ลอง ผมชอบไอ้ตำรวจใจถึงๆแบบนี้นะ ไม่ต้องขาวมากนะ เพราะตำรวจที่ขาวจั๊วะกูไม่เคยเห็นตั้งแต่เกิดมานะผมรู้จักหลายๆคนแม่ง ก็เข้าใจนะบางทีผมเข้าใจตำรวจบางทีต้องหาเงิน เพราะมันไม่มีงบให้ เจ้านายอมหมด บางทีจะไม่มีเงินให้ลูกน้องทำงานบางทีก็ต้องมีบ้างเทาๆนิดๆแต่ก็พอรับได้ นะครับเขาก็เอาเงินมาเพื่อให้ลูกน้องไปทำงานอันนี้รับได้เพราะงบมันไม่มีไง แต่ถ้าประเภทหาแดกสร้างความร่ำรวยรับไม่ได้ว่ะ ผมไม่ได้บอกว่าบิ๊กโจ๊กเขาขาวโจ้นะ แกก็ยอมให้ว่าแกก็เป็นตำรวจสีเทา แมนดีผมชอบ ถ้าจะหาตำรวจขาวนะไม่มีหรอก มันมีแต่ดาวดำมากดำน้อยเท่านั้นเองครับท่านั้นถ้าเกิดบิ๊กโจ๊กจะขึ้นมาเป็นผบตรเทาๆหน่อยไม่เป็นไรครับเพราะอย่างน้อยเป็นน้อง คุยกันรู้เรื่องใช่ไหมเอองั้นผมเชียร์นะ อย่างตายเนี่ยผมไม่เอาหรอกเสียดายเวลาชิบหายเลยครับอยู่มาตั้งนานไม่มีผลงานอะไรเลย ผมเชื่อนะถ้าโจ๊กขึ้นมาเนี่ยมันมีอะไรให้ดูนะผมอยากให้ตำรวจหักตำรวจอะแม่งมันแน่ บิ๊กโจ๊กจับมือกับอัดก็จับก็จับมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานี่ ใช่ไหมก็เป็นสิทธิ์ของเขาแล้วเขาจะจับมือใครก็ไม่เป็นไรนี่เพราะแต่สิ่งที่มันทำแล้วประชาชนได้เป็นประโยชน์ก็ต้องยอมรับไงใช่ไหม ก็คือโจรเนี่ยถ้ามันทำความดีอ่ะก็ต้องก็ต้องชมมันเนี่ย ส่วนไอ้คนที่แม่งทำตัวเป็นพระทำชั่วก็ต้องด่านะ เออดังนั้นผมไม่สนหรอกครับถ้าประเทศชาติได้ประโยชน์ใครก็ได้ แต่ประเภทสร้างภาพแล้วแม่งเอาไปหาแดกไงกูรับไม่ได้ เออ ผมเชื่อตำรวจดีๆมันก็มีไงแต่มันตำแหน่งเล็กไง ไอ้พวกตำรวจชั่วๆส่วนใหญ่มันจะตัวใหญ่เพราะมันมีเงินซื้อตำแหน่งไง ประเทศเราก็ต้องทนอยู่กับวันนี้ตำรวจวันนี้แม่งมาหาแดกกันอย่างเดียวไง ประเทศมันจะอยู่ได้ไงล่ะพี่น้อง ตำรวจขาวคือตำรวจที่ไม่ทำอะไรเลย อ่ะตำรวจบางคนนี่มันต้องมีเทาบ้าง อันนี้พอรับได้ครับแต่การเทาของเขาจะต้องไม่ให้ประชาชนเดือดร้อน ตำรวจเนี่ยบางทีมันจะขาวตัวมันก็ทำงานยากอ่ะ งั้นผมอยากให้บิ๊กโจ๊กเป็นผบตรนะโดยส่วนตัวนี่เป็นความรู้สึกส่วนตัวเท่านั้นเองครับแต่เสร็จแล้วก็ต้องแล้วแต่ความเหมาะสม อันนี้ผมแล้วแต่พลเอกรังสีจะบัญชามาครับเพราะวันนี้พลเอกรังสีคือแม่ทัพ ผมจะเป็นจะต้องปฏิบัติตามหัวหน้าครับ ถ้าวันไหนผมเป็นหัวหน้าพรรคเองก็ว่ากันแต่วันนี้ผมมีหัวหน้าพรรคก็ต้อง เดินตามหัวหน้าพรรค โอ้ชัดเจ๋วเลยแต่มองไกลๆแล้วผมผมรู้สึกเมาจะอ้วก นะครับมันขยายดีจริงๆเลยครับ จริงๆตอนนี้ผมอยากเป็นตำรวจมากเลยเพราะว่าบ้านผมเนี่ย มีตำรวจมากินเหล้าที่บ้านทุกวัน แล้วผมดูโอ้โหมันตำรวจมันมีอำนาจเหลือเกินวะ เด็กๆนี่ใครขู่เดี๋ยวตำรวจจับเนี่ยโอ้โหกลัวขี้หดตดหายอ่ะ เออ ใช่ไหมแต่ตอนนี้โอ้โห บอกโชคดีมากเลยที่ผมไม่ได้เป็นตำรวจ เพราะถ้าเป็นคงไม่เจริญเติบโต ใช่ไหม ขัดใจนายมันไม่โต วันนี้ตำรวจที่โตๆส่วนใหญ่นะคือแม่งเลียนายซื้อตำแหน่ง โตตำรวจบางคนเนี่ยแม่งใครเขาก็รู้ประวัติมันไอ้เหี้ยนี่แดกตั้งแต่ ผมก็เล่าไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้ววิธีการหาแดกตำรวจเนี่ย ก็คือให้เป้าลูกน้องไป ถ้าได้เกินอย่างนั้นมึงก็เก็บไป แล้วก็ส่งนาย ไอ้ที่ส่งนายก็รวบรวมมาก็หักเปอร์เซ็นต์ไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่งต่อแต่ละสายมันก็เหมือนกับการทำแชร์ลูกโซ่นั่นแหละ ทุกคนมีผลประโยชน์หมดตั้งแต่ระดับล่างสุด แล้วใครมันจะมาทำดีล่ะครับ ถ้าไม่ล้างระบบส่วยแบบนี้นะไม่มีทางหรอกครับ ตำรวจระดับล่างระดับสถานีให้ลูกน้องไปหาเงินมา ได้ส่วนหนึ่ง ส่งนายอีกส่วนหนึ่งเก็บไว้เข้ากระเป๋าแล้วก็จัดสรรปันส่วนในกลุ่มลูกน้องตัวเอง ใช่ไหมดังนั้นในพื้นที่บางพื้นที่มีสิบสถานีก็รวบรวมเงินส่วยพวกนี้เข้ามา หักไว้ส่วนหนึ่งที่เหลือก็ส่งนาย มันก็ยังได้เป็นเงินก้อนอยู่เพราะละจากสถานีเดียว มาเป็นสิบสถานีเนี่ย รวบรวมมันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ก็หักไว้ส่วนหนึ่งก็ส่งไปไอ้จากสิบสถานีส่งไปเครื่องบนก็มาจากร้อยสถานีมันก็แดกกันเป็นทอดๆๆๆไปนู่นจนถึงส่วนยอด แล้วมันจะมีใครอยากทำงานล่ะครับ ไอ้แรกๆเนี่ยครับก็ดีแล้วครับ เอาสมมุติว่า รับเป้ามาล้านห้า ตอนแรกก็บอก เอ้ยเราหายได้สองล้าน ล้านห้าส่งนายอีกห้าแสนแบ่งกันเอง แต่พอตอนหลังๆไอ้ไม่เอาละ หาแม่งสามล้านเลยล้านห้าส่งนายอีกล้านห้าแบ่งกันเอง ใช่ไหมฉะนั้นตำรวจมันก็เลยขันขยันผิดปกติไงเพราะอะไรเพราะส่วนแบ่งมันดีไง นี่ไงครับทำไมตำรวจมันนึงแม่งไม่กลัวเสียงด่าทำไมมันนึงหน้าด้านก็ ด้านได้อายอดไงแล้วถ้าเกิดอย่างเงี้ยแล้วพอมีปัญหาตั้งกรรมการสอบตั้งกรรมการสอบคือการช่วยเหลือลูกน้อง เออ ถ้าเป็นลูกน้องผมทำผิดผมไล่ออกเลยจบแต่นี่ไอ้เหี้ยถ้าลูกน้องทำผิดไอ้มึงพวกมึงตั้งกรรมการสอบ อีกกี่ชาตินะครับถึงจะจบอ่ะ ตำรวจไทยมันถึงเละเป็นโจ๊กกันนี่คือระบบมันเป็นแบบนี้ ว่ามึงจะไปอยู่พื้นที่นี้นะ อ้าวมึงเอามาให้กูก่อน ยี่สิบล้าน แล้วรายเดือนเท่าไหร่มึงโอเคป่ะ ถ้าโอเค ท่านั้นไอ้เงินที่มันหาแดกมาตั้งแต่ในระดับสถานีก็ซื้อไปอยู่ระดับผู้กำกับ จากผู้กำกับก็ไปเป็นระดับผู้การจากผู้การก็ไปเป็นภาค ไอ้แบบนี้นะครับ มันเป็นอยู่ในตำรวจไทยนี่แหละครับ วันนี้สิ่งที่อัดอั้นคาใจวันนี้มีคนแฉเรียบร้อยแล้วเป็นการพูดโดยคนตำรวจเองเนี่ย ฉะนั้นไอ้ผบตรวันนี้มึงจะต้องออกมาแล้ว ว่าเรื่องราวนี้มันไม่จริงก็ต้องมาเถียง แต่ไม่ใช่เงียบไม่ใช่เฉย ไอ้เหี้ยการเฉยคือการยอมรับสารภาพ แล้ววันนี้ไอ้ตำรวจเนี่ยมันคือต้นทางกระบวนการยุติธรรม แม่งหาแดกร่วมกับอัยการ แล้วประชาชนจะได้รับความเป็นธรรมได้ไง แล้วถ้าเกิดศาลแม่งเอาด้วยชิบหายเลยครับกระบวนการยุติธรรมประเทศนี้มันถึงบิดเบี้ยวไง ถ้าไม่แก้ไขวันนี้คุณจะรอชาติไหน ถ้าคุณไม่มาร่วมมือกับผมไม่มีทางแก้ปัญหานี้ได้คุณก็เห็นแล้วเปลี่ยนมาแล้วกี่นายกมีใครกล้าแตะต้องตำรวจบ้าง เนี่ยวันเนี้ย ถ้าผมเป็นผบตรกูหัวมุดตูดหมาตายไปแล้ว ยังหน้าด้านอยู่อีกอะเป็นกูนี่ลาออกแล้วไอ้เหี้ยโดนขนาดนี้ แต่ก็ยังหน้าด้านรอเกษียณมันมีผบตรกี่คนที่เข้ามาแล้วรอเกษียณ แล้วระหว่างหารอเกษียณก็แดกไปด้วยแบบนี้มันชิบหายที่ประเทศเราอะ เออทำไมมึงไม่ออกมาเถียงอ่ะเนี่ย ท่านโจ๊ก ออกทีวีทุกช่อง แชร์จนทุกแอปพลิเคชันเนี่ยผบตรอมสากกระเบืออยู่เหรอ ถ้าไม่เถียงก็แสดงว่าแดกกับเขาด้วยใช่ไหมล่ะมึงอ่ะ นี่คือวิธีการทุจริต วันนี้หลายคนถึงยอมเป็นหัวคะแนนในพรรคการเมืองเพราะอะไรพรรคการเมืองก็โยนกระดูกให้แดกไง ประเทศอื่นก็ถล่มตูมตูมตูมกัน ประเทศกูแม่งเฉย แต่ผบตรเฉย วันนี้ต้องออกมาแถง ไม่ใช่ออกมาแถนะแล้วทำไมเงียบเป็นผิดปกติอ่ะ วันนี้เขากล่าวหาคุณชัดเจนว่าคุณอยู่เบื้องหลังอ่ะ เห็นไหมถ้าคุณไม่ปฏิรูปตอนนี้จะรอชาติไหนพี่น้อง วันนี้พรรคเศรษฐกิจอาสาไงเราถึงชูธงไง เรื่องปราบทุจริตสมัยก่อนมีใครกล้าพูดเรื่องทุจริตล่ะก็ทุกพรรคมันลงทุนกันมาขนาดนี้มันเลยไม่เคยพูดหรอกว่าจะปราบทุจริตมันพูดจะทำโน่นจะแจกเงินจะประชานิยม บางทีนะไอ้นักบุญหลายๆคนเนี่ยบริจาคมายี่สิบล้านเอาไปทำให้ชาวบ้านห้าล้านชาวบ้านโอ้ยดีเป็นคนดีเป็นซุปเปอร์ฮีโร่แต่ไม่รู้เลยมันแดกไปสิบห้าล้าน แล้วถ้าเกิดไม่มีใครคิดจะแก้นายกเฉยผบตรเฉยแล้วประชาชนจะอยู่กันยังไง วันนี้ประชาชนก็เลยไปพึ่งฮีโร่ ไอ้ฮีโร่แม่งก็เลยหาแดกตามเลยตอนนี้ ก็ไม่เห็นว่าซูเปอร์ฮีโร่ล่อไปเป็นร้อยร้อยล้านอ่ะ มีใครเคยไปตรวจสอบว่าฮีโร่คนนี้เอาเงินไปทำอะไรอ่ะ แค่เขาออกมาทำนิดๆหน่อยๆอู้ประชาชนชื่นชมสรรเสริญมึงจะอยู่กันแบบนี้ไงมึงจะอยู่ระบบฮีโร่เหรอแล้วเราจะมีหน่วยงานรัฐไปทำส้นตีนอะไรอ่ะ เออถ้าวันนี้นะประชาชนเดือดร้อนต้องมาพึ่งฮีโร่ต้องมาพึ่งมาร์คพิทบูลแล้วกูจะมีตำรวจมีจะมี กรมการปกครองไปทำส้นตีนอะไรวะ ไอ้ที่ผมอาสาก็ไม่ได้เพราะผมต้องการให้กลไกรัฐมันเป็นที่พึ่งพาของประชาชน แต่ไม่ใช่แม่งจะมาพึ่งพาแต่ฮีโร่วันนี้ก็มีฮีโร่จอมปลอมเกิดขึ้นเต็มบ้านเต็มเมืองและฮีโร่แต่ละคนคุณก็ดูดิว่าเบื้องหลังแม่ง มีแต่ประวัติที่แม่งติดคุกติดตารางมาแล้วทั้งนั้นน่ะ แล้วคุณชอบแบบนี้จริงๆเหรอวะ เออใช่ไหม วันนี้ก็เห็นอยู่ตำรวจแม่งตั้งด่านรีดไถชาวบ้านโคมโคมเนี่ย แล้วประชาชนยังทนอยู่กับแบบนี้ก็ถ้าชอบแบบนี้ก็ตามใจนะผมก็ไม่รู้จะช่วยคุณยังไงละ เออวันนี้ผมมีแม่ทัพที่ มีประวัติขาวสะอาด ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน มีฐานะก็มั่นคง นะครับไอ้เรื่องที่จะมาโกงกินก็คงไม่มีแน่เพราะตั้งแต่ที่คบกันมานี่ไม่เคย ส่งเสริมให้ผม ทำอะไรที่ผิดเลยมีแต่คอยด่า ฉะนั้นการได้ผู้นำแบบนี้มันคือโอกาสที่เราจะได้คนดีๆมาบริหารประเทศชาติ ไอ้หนูนี่ก่อนเป็นนายกพูดอย่างพอเป็นนายกพูดอย่างใช่ไหมครับคนแบบนี้มันใช้ไม่ได้หรอกครับไอ้พวกที่คุณเห็นไหม อัดเทปไปเลยเก็บคลิปนี้ไว้เลยผมจะไม่รับตำแหน่งใดๆส้นตีน ไอ้ชิบหายนี่แม่งไม่เคยหลุดจากตำแหน่งรัฐมนตรีอ่ะ คนนี้นี้ยังยังเป็นชนชั้นปกครองได้ประเทศไทยมันจะไม่บรรลัยได้ไงล่ะครับ